นี่ต้นตีนเป็ดน้ำ มองมาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว ดอกขึ้น เรียกว่าเต็มต้น รอที่จะบาน ก็ยังไม่ยอมบานสักที ก็ถ่ายเอาไว้ก่อน อันนี้ก็คือเมื่อวานนี้ ฝนตกเกือบทั้งวัน แต่ไม่ได้ตกหนักหรอก มันแฉะแฉะ ดอกก็เหมือนจะสลบสลบไปหน่อย แต่เต็มต้นเลย อันนี้อยู่ในมุมสูงประมาณ 3 เมตร อยู่บนสะพานข้ามถนน ต้นนี้สูงสักประมาณ 5 เมตร ต้นก็ยังไม่เต็มที่หรอก ยังไม่ได้แก่เต็มที่ แต่ใบของต้นเนี้ย มันออกเป็นแฉกแฉกแฉกเนี่ย ต่อก้านหนึ่งอะนะ ก็มีใบรวมกันประมาณแปดใบ สาม สี่ ห้า แปดใบ แค่มองใบก็สวยแล้ว แต่ดอกนี่ยังไม่สวยเต็มที่ จะรอบานอีกทีหนึ่ง